ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Ato Car ช่องที่เรานำเสนอข่าวสารล่าสุดและน่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับยานยนต์ทางทหาร รถถังและเทคโนโลยียุทโธปกรณ์สุดล้ำสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้หรือสนใจเกี่ยวกับเครื่องจักรกลหนักที่เปลี่ยนแปลงสงครามสมัยใหม่ ที่นี่คือที่ที่คุณไม่ควรพลาดอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในทศวรรษนี้ นั่นก็คือรถถัง Mountain Tiger 2026 จากประเทศไทยรถถังยุคใหม่รุ่นนี้สร้างกระแสได้อย่างมาก และมีเหตุผลที่น่าตื่นเต้นจริงๆ เพราะมันคือการพัฒนาครั้งใหญ่ของไทยที่มุ่งเน้นการยกระดับกำลังรบด้วยรถถังที่ไม่เพียงแต่ทรงพลัง แต่ยังมีความคล่องตัวสูงและออกแบบมาเพื่อรองรับภูมิประเทศเฉพาะตัวของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Mountain Tiger 2026 เกิดจากการวิจัยและพัฒนามาอย่างยาวนานโดยความร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยกับพันธมิตรนานาชาติ จุดเด่นที่ทำให้รถถังรุ่นนี้แตกต่างคือความสามารถในการปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศแบบภูเขาและป่าไม้ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นพื้นที่ที่ท้าทายมากสำหรับรถถังหนักแบบดั้งเดิม แตกต่างจากรถถังในฝั่งตะวันตกหรือฝั่งตะวันออกที่มักถูกออกแบบมาเพื่อการรบในที่ราบกว้างหรือในเมือง ในส่วนของเครื่องยนต์ Mountain Tiger 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล V12 Turbocharged รุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงถึง 1,500 แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางเรียบ และยังคงรักษาความคล่องตัวได้ดีแม้ในเส้นทางที่เป็นเนินสูงและขรุขระ สัดส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักถูกคำนวณมาอย่างแม่นยำเพื่อให้รถถังนี้มีความคล่องตัวโดยไม่เสียสละเรื่องการป้องกัน เมื่อพูดถึงการป้องกัน Mountain Tiger ใช้เกราะคอมโพสิตแบบชั้นผสมร่วมกับเกราะปฏิกิริยา เพื่อป้องกันการโจมตีทั้งแบบพลังงานจลน์และพลังงานเคมี สามารถต้านทานจรวดต่อต้านรถถังและกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาก่อนที่จะถึงตัวรถ เพิ่มระดับความปลอดภัยขึ้นอีกขั้น ด้านอาวุธหลัก Mountain Tiger ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบซึ่งสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภท เช่นกระสุนเจาะเกราะแบบมีครีบสลัดครอบ APF SDS กระสุนระเบิดแรงสูงต่อต้านรถถัง TEED และจรวดนำวิถีสำหรับโจมตีเป้าหมายระยะไกลอย่างแม่นยำ อาวุธเสริมประกอบด้วยปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร ติดตั้งบนป้อมปืนเพื่อรองรับการโจมตีทั้งภาคพื้นดินและเป้าหมายทางอากาศที่บินต่ำ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Mountain Tiger 2026 คือระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ซึ่งประกอบด้วยกล้องตรวจจับความร้อน เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ทำให้สามารถยิงได้แม่นยำทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืนการบูรณาการกับระบบการจัดการสนามรบยุคใหม่ยังช่วยให้ Mountain Tiger สามารถทำงานร่วมกับหน่วยอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ แชร์ข้อมูลและวางแผนโจมตีร่วมกันได้แบบเรียลไทม์ ในส่วนของความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกเรือ Mountain Tiger รองรับลูกเรือ 3 นายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงและพลขับห้องโดยสารออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อลดความเหนื่อยล้าระหว่างปฏิบัติภารกิจนานๆรถถังยังติดตั้งระบบป้องกันนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมี NBC ระบบดับเพลิงอัตโนมัติและการออกแบบแบบโมดูลาร์ที่ช่วยให้ซ่อมแซมได้ง่ายและรวดเร็วในสนามรบ การพัฒนาและการนำ Mountain Tiger 2026 เข้าประจำการสะท้อนถึงเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของประเทศไทยอย่างชัดเจน ท่ามกลางความตึงเครียดและความท้าทายทางความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด การมีรถถังที่ผลิตในประเทศและมีศักยภาพสูง ไม่เพียงช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพ แต่ยังเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยให้แข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย มีรายงานว่าเริ่มมีประเทศเพื่อนบ้านแสดงความสนใจใน Mountain Tiger ซึ่งอาจเปิดโอกาสในการส่งออกและสร้างรายได้ให้กับประเทศในอนาคต การทดสอบภาคสนามและการฝึกซ้อมในเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่า Mountain Tiger มีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมในหลากหลายสภาพแวดล้อม สมกับชื่อที่ถูกตั้งว่า เสือแห่งขุนเขา ที่โดดเด่นทั้งในภูเขาและป่าไม้ ด้วยอานุภาพการเคลื่อนที่และการป้องกันที่ครบถ้วนถือเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวในสนามรบ แม้ว่าจะยังเป็นช่วงแรกขององค์การใช้งาน แต่ Mountain Tiger 2026 อาจกลายเป็นต้นแบบสำคัญขององค์การออกแบบรถถังในอนาคตสำหรับพื้นที่ภูมิประเทศที่คล้ายกัน สุดท้ายนี้ Mountain Tiger 2026 ไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนรถถังในคลังแสงโลก แต่มันคือการแสดงออกถึงความสามารถของไทยในการสร้างสรรค์และพัฒนายุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยและเหมาะสมกับความต้องการเฉพาะตัวของประเทศ เราจะคอยติดตามดูการประจำการและการพัฒนาของมันต่อไปในอนาคต แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ Mountain Tiger กำลังสร้างชื่อและจะอยู่ในประวัติศาสตร์ไปอีกนาน และนี่ก็คือการรีวิวเชิงลึกของ Mountain Tiger 2026 หากคุณชอบคลิปนี้และต้องการชมเนื้อหาเกี่ยวกับยานยนต์ทางทหารที่ล้ำสมัยจากทั่วโลกมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Ato Car ของเราคอมเมนต์ด้านล่างหากมีคำถามหรือข้อคิดเห็น เรายินดีที่จะตอบเสมอขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ